สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะ มาลองวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็คือตัวนี้นะครับ เราจะมาวัดโวลต์วัดแอมป์กัน ก็จะมาลอง short load นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะผ่านวัดแอมป์แล้วก็วัดโวลต์นะครับ ก็ จะลองปรับโวลต์นะครับ ลองที่สิบสองโวลต์นะครับ ปรับไปที่สิบสองโวลต์โดยประมาณนะครับ สิบสองจุดหกจุดเจ็ด นะครับ ก็ใช้โดยประมาณก่อนประมาณนี้ ก็จะ คีบบวกนะครับ ก็ลบ สิบสองจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็โวลต์แอมป์ที่ได้ก็ จะได้ที่ สิบสี่แอมป์ นะครับ ก็โวลต์ก็อยู่สิบสองโวลต์นะครับ ก็จะเริ่มแดงนะครับรู้สึกว่ามันจะแดงนะครับ อ่ารู้สึกว่าแดงแล้วเนาะ ผมจะเปิดไฟช่วยนะครับ ตัวนี้ตัวที่โมแอมแล้วนะครับ ผมจะปรับโวลต์ขึ้นไปแล้วแอมก็จะโดดขึ้นตามนะครับ สิบสามโวลต์นะครับ สิบสี่โวลต์ครับ ก็สิบสามโวลต์ กว่า กระแสแอมป์ก็ สิบสี่แอมป์ นะครับ ผมจะใช้ ตัวนี้วัด นะครับ ก็จะ นะครับ สิบสี่แอมป์นะครับ ขึ้นมาสิบสี่แอมป์นะครับ ก็จะตรงกันกับตัวนี้ ก็คือ ถ้ามันร้อนนะครับ ถ้ามันมีการร้อนนะครับ ก็คือแอมป์มันจะยืนนิ่งนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับ แอมป์จะไม่พุ่งนะครับก็คือมัน มันร้อนแล้วนะมันจะล็อกแอมป์นะครับถ้าเราต้องการเพิ่มกระแสแอมป์ที่สูงมากเราก็ต้อง อ่าขนานกันสองตัวนะครับ ก็คือขนานกันสองตัวเพื่อที่จะให้แอมป์มันโชว์นะครับ ก่อนลดลงมาก่อน ลดโวลต์ลงนะครับอันนี้ช็อตช็อตโหลดนะครับ ที่เก้าโวลต์นะครับลองลงมาที่เก้าโวลต์ก็ถอดออก ก็จะปล่อยให้มันเย็นลงก่อน เราจะลองช็อตโหลดให้ดูใหม่นะครับ ก็ จะปรับไปที่นะครับ สิบสามโวลต์กว่าๆเหมือนเดิมนะครับ สามโวลต์กว่า สามจุดเจ็ด นะครับ ก็ จะช็อตโหลด ว่ามันพลิกมาเท่าไหร่ เอาคีบเลยครับ ขึ้นนะครับ spark นะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นไฟ spark นะครับเวลาคีบ ก็ลองช็อตโหลดเลย ขึ้นนะครับ ก็อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ แล้วเราจะช็อตสองตัวเข้าหากันนะครับ เพื่อดูแอมป์ขึ้นนะครับ ผมจะใช้คีมนะครับ สังเกตนะครับแอมป์ขึ้นนะครับ ก็ สิบสามจุดเจ็ด ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ขึ้นมาที่ ยี่สิบ กว่าแอมป์นะครับ ผมจะลองช็อตโหลดใหม่นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับก็คล้องไว้ก่อน ก็จะ สังเกตนะครับนี่แอมป์นี่โวลต์นะครับ ก็จะมาลองช็อตโหลดใหม่นะครับก็ ตัวนี้แอมป์โวลต์นะครับ ก็จะช็อต spark เข้าไปเลยนะครับ ครับโวลต์ขึ้นนะครับ สิบสามโวลต์นะครับ นี่ก็ขึ้นมาที่สิบสี่โวลต์สิบสี่แอมป์นะครับช็อตโหลดนะครับก็วัดกระแสก่อน สิบสี่ สิบห้าแอมป์นะครับโดยประมาณนะครับ แล้วผมจะมาลองช็อตตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ดูตัวนี้นะครับ ใช้คีมคีบช็อตนะครับ จะโดดขึ้นมาสามตัวนี้จะขึ้นมาสามสิบแปดแอมป์นะครับ อ่าแต่ manual อนาล็อกเนี่ยจะขึ้นมาไม่ถึงนะครับก็คือโดยประมาณนะครับ สิบสามจุดเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ อ่าก็ลงมาที่สิบสี่แอมป์นะครับ สิบสี่แอมป์เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันยังมีตัวนี้อยู่ มันยังอยู่สิบสี่แอมป์นะครับสิบสี่แอมป์นะครับอ่าตัวนี้โดยประมาณนะครับ ผมก็จะช็อตไปอีกตัวหนึ่งนะครับ สังเกตเข็มจะขึ้นนะครับ มิเตอร์ก็จะขึ้นนะครับ อ่า โวลต์มีการกระตุกนิดนึงนะครับ กระแสยังไหลดีนะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบสี่จุดหก นะครับตัวนี้ก็โดยประมาณนะครับ ถ้าเราต้องการช็อต ทั้งสามตัวหนึ่ง สอง สาม ก็จะวัดแอมป์ได้นะครับแอมป์ก็จะพุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้น ก็ ตัวนี้มันใช้ตัวหนึ่งใช้ตัวเดียวนะครับก็จะสะสมความร้อนจะกลายเป็น เหมือนถ่านนะครับแดงนะครับก็คือช็อตอยู่สิบสี่แอมป์นะครับ สิบสี่แอมป์ สิบสามจุดเจ็ดโวลต์ครับ จะลองดูตัวที่นะครับ ผมจะปรับมา สิบห้าโวลต์นะครับ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ สิบห้าจุดเจ็ด ก็ จะลอง ช็อตโหลดดู นะครับ สิบห้า สิบแปดแอมป์นะครับ ขึ้นมาที่สิบแปดแอมป์
โคตรของบ่มี
ช็อตโหลดที่สอง สองตัวนะครับ <laughs>
ใส่ได้บ่ใส่อีก อยากมันใหญ่มันน้อย
ลองที่ สิบห้า โวลต์ สองตัวนะครับ ก็ช็อต คีบเข้าไปนะครับ ก็จะโดดมาที่ เริ่มสตาร์ทใหม่นะครับ สิบแปด แอมป์ ช็อตสองก็จะเป็นที่นะครับ สี่สิบสี่ แอมป์นะครับ ลงนะครับ สอง สังเกตเข็มนะครับ เข็มแล้วก็ตัว ตัวคลิปแอมป์นะครับ จะมีการสวิงขึ้นลงนะครับ ตามช็อตนะครับ อ่า ก็ยังอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ อ่า ครับ โดยประมาณนะครับ ให้ดูโดยประมาณก่อน โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ ก็จะช็อตโหลดบวกเข้าไป สอง สาม ตัว หรือว่า สี่ ตัวให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะจัดส่งไปก่อนนะครับ ที่ขอนแก่นนะครับ รู้สึกว่าแดงนะครับ มาที่ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ อ่า ก็คือควรแนะนำนะครับ ไม่ควรใช้โหลดกระแสที่เกินมากที่ยิงยาวนะครับ เพราะว่าจะมีการสะสมความร้อนเนาะ แล้วก็ ให้มีการเพิ่มพัดลมนะครับ พัดลมด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็คือเป่าเข้าไปนะครับ ดูดออกนะ ปรับโวลต์ให้ดูก่อนนะครับ ต่ำสุดได้ที่ ห้า โวลต์นะครับ และการมีการยิงเซลล์ก็อยู่ที่ ห้า โวลต์นะครับ ห้า โวลต์นะ ก็ปรับสูงสุดนะครับ สูงสุดได้ที่ สามสิบ สามสิบห้าจุดแปด นะครับ สามสิบห้าจุดแปด โวลต์นะครับ กรณีที่ เวียทดรอบเสียนะครับ ก็คือตัวนี้พังนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น แบบธรรมดาก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ บี สิบ เค นะครับ บี สิบ เค นะครับ ตัวนี้จะเป็นร้อยเนาะ เราต้องเอาหาตัวที่ บี สิบ เค มาใช้แทนตัวนี้นะครับ แต่ไม่เป็นทดรอบนะครับ เป็นแบบธรรมดา ใช้ได้เหมือนกันนะครับ กรณีมีการเปลี่ยนซ่อมเนาะ